นี่สำคัญนะเว้ย คือกูไม่ได้พูดไม่ได้กวนตีนนะครับ มันเป็นเรื่องจริงที่ทุกคนควรจะรู้ว่าเฮ้ย การซื้อสปริงเนี่ยมันลงเท่าไหร่ ลงไปแล้วมันจะติดหรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับโดจะมารีวิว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 ไม่ใช่แฟนเรารีวิวสปริงที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในเกาะ อังกฤษทุยเกาะญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสปริงของญี่ปุ่น ก็คือ Japanese style นะครับ ต้องบอกก่อน กลิ่นข้าวใช่ นะครับกลิ่นข้าวมาจากปลาดิบแน่ มุกกูเยอะอีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับเป็นโช้ค ที่เอ้ยไม่ใช่โช้คเป็นสปริง RSR ต้องบอกทุกคนก่อนว่าสปริง RSR เนี่ยนะครับมีการ R&D ในประเทศไทย R&D คือการ development นะครับก็คือการทดสอบว่าสปริงตัวนี้ยุบพอไหมรถญี่ปุ่นกับรถไทยแตกต่างกันหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะครับเป็นสปริง RSR เนี่ยเป็นสปริงไม่กี่ยี่ห้อในประเทศไทยที่แยก segment ล้นแบบ GK GE GD แยกกันหมด เอาผาด ตัว AGH 30 AGH 30 Hybrid AGH 30 เครื่อง 2,000 3,000 ฮะคือแม่งแยกหมด แม่งเป็นสปริงที่ละเอียด เหี้ยๆเลยนะครับฉะนั้นจะบอกว่ามันเป็นสปริงที่ดีครับแต่ก็แลกมากับราคาที่อาจจะแพงกว่าแบรนด์อื่นๆฉะนั้นผมเคยบอกทุกคนเสมอว่าถ้าอยากซื้อแค่สปริงอยากได้นุ่มๆและจบมึงซื้อ RSR ซะ คราวนี้ผมจะมาแยก ก่อนว่า RSR เนี่ยมันมีกี่แบบ ถูกไหมทีนี้เปิดต้นด้วย RSR ตัวที่ทำตลาดเยอะที่สุดคือตัวนี้ เอียงวะนะครับอันนี้มี nickname ว่า RSR ดาว ดาวคือเตี้ยลง ตัวนี้ขายดีสุด คนใช้เยอะสุด เพราะหนึ่งราคาค่อนข้างรับได้ยกตัวอย่างเช่น FCFK 7,500 พร้อมติดตั้งและตั้งศูนย์ อันนี้คือราคากลาง ร้านไหนจะขายยังไงผมไม่รู้แต่ผมขายราคาเนี้ย นะครับฉะนั้นราคาของแต่ละร้านไม่เหมือนกันสปริงแต่ละยี่ห้อผมบอกแล้ว RSR คือสปริงที่ดีที่สุดสำหรับรถญี่ปุ่น นะครับฉะนั้นคุณขับรถญี่ปุ่นเล็กส่งเล็กซัส HRV CHR มีแม่งหมดอะนะครับฉะนั้นโช้คจากญี่ปุ่นก็จะเน้นรถญี่ปุ่น ถามว่ารถยุโรปมีทำไมก็มีนะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่าไม่มี นะครับฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าสปริงส่วนใหญ่เนี่ยตัวดาวเนี่ยจะขายดีเหตุผลคืออะไร1สปริงของ RSR ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกระด้างและนุ่มขับสบายใครซื้อสปริงมาแล้วบอกว่าขับเด้งนะครับมึงประกอบผิด ผมไม่บอกหรอกประกอบยังไงนะครับบอกก็เหมือนกับสอนวิธีการ ให้ไปซื้อของถูกทุยนะครับคือจะบอกว่าจริงๆมันอยู่ที่คนประกอบ นะครับว่าคุณประกอบสปริงให้คุณถูกหรือเปล่า ถ้า RSR ใส่แล้วแข็งเลยนะครับไม่ต้องหาสปริงใส่แล้วครับ นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือคนประกอบเกี่ยวข้องกับการใช้งานนะจ๊ะ ฉะนั้นสปริงโหลดเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งครับเวลามันโหลดมันจะบอกช่อง flex สมมติว่ามันลดลง 25 ถึง 35 หมายความว่าบางอันอาจจะ 25 บางอันอาจจะ 30 บางอันจะ 32 บางอันจะ 35 ขึ้นอยู่กับโช้คเก่าคุณว่าโช้คเก่าคุณเสื่อมสมรรถภาพขนาดไหน และการประกอบหรือการติดตั้งถูกต้องหรือเปล่า อันนี้สำคัญนะเว้ยคือกูไม่ได้พูดไม่ได้กวนตีนนะครับมันเป็นเรื่องจริงที่ทุกคนควรจะรู้ว่าเฮ้ยการซื้อสปริงเนี่ยมันลงเท่าไหร่ลงไปแล้วมันจะติดหรือเปล่านะครับฉะนั้นใครบอกสปริงโหลดแข็งเนี่ยกลับไปเริ่มต้นใหม่ครับแปลว่าคนประกอบมึงประกอบผิด นะครับวันนี้สปริงตัวนี้คือ down ก็คือการลงแบบตาม segment ที่มันบอกอีตัวนี้คล้ายๆกับตัวนี้แต่ตัวนี้ชื่อว่า super down super down ก็คืออะไรกูลงเตี้ยมากกว่าตัว down และค่า K สปริงจะมากกว่าสปริงจะสั้นกว่า แค่นั้นเองนะครับง่ายๆ ตัวนี้กับตัวนี้คือสำหรับรถพวกรถซิ่งเด็กวัยรุ่นชอบกัน คราวนี้มันจะมีสปริงพรีเมียมคือสปริงตัวนี้ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือสปริงที่มีลักษณะเหมือนกับอี down กับอี super down เลยแหละแต่กลับกันวัสดุในการผลิตมันสปริงมันเป็นไทเทเนียมคราวนี้มันจะชื่อว่า TI 2000 TI 2000 คือรหัสโค้ดของ RSR ที่สปริงผลิตจากไทเทเนียมยัดเค นะครับจะบอกเลยว่าแม่งเป็นสปริงที่โคตรดี แลกกัน ราคาแพงเหมือนเดิม TI 2000 เนี่ยต้องบอกก่อนราคาเริ่มต้นเอาผ่านก็ 16,000 15,000 17,000 ก็แล้วแต่ขนาดและก็แล้วแต่รุ่นฉะนั้น TI 2000 เป็นสปริงที่ดีผมบอกแล้วไงครับเราคุยกันเรื่องความดีเราไม่ได้คุยกันเรื่องราคาฉะนั้นใครอยากได้สปริงโหลดดีๆผมว่า RSR เอาผาดเนี่ยไม่น่าจะมีใครชนะเขาแล้วแหละ ใครขับรถ Civic FC FK G GK ผมเชื่อว่าคุณก็รู้จัก RSR กันพอสมควรนะครับคุณเอาเงินไปซื้อสตัดบางยี่ห้อ เชื่อผมเมื่อซื้อสปริงโหลดจะดีกว่าเลยก็มีนะ จริงๆบางยี่ห้อแม่งแย่จัดๆก็มีบางทีใช้สปริงโหลดอาจจะตอบโจทย์ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ต้องการความกระด้างแต่อยากจัดทรงเล็กๆน้อยๆนะครับและตั้งใจตั้งงบไว้อยากได้สปริงดีๆผมเชื่อว่า RSR ทั้ง ดาว Super Down และ TI 2000 อยู่ในใจใครหลายๆคนแน่นอนสปริงตัวนี้นะครับเป็นสปริงที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นสปริงที่มีมาตรฐานการผลิตที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในประเทศไทย นะครับฉะนั้นผมไม่ขอพูดเรื่องที่มันไม่ดีเพราะมันไม่ค่อยจะมีสำหรับตัวนี้ไม่ดีอย่างเดียวราคาแพงนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครอยากได้สปริงโหลดดีๆผมเชื่อว่าตัวนี้จบ คราวนี้ผมก็ต้องมาขอพูดถึงข้อดีกับข้อเสียของสปริงโหลดกันหน่อยละกันนะครับสปริงโหลดเนี่ยข้อดีก่อนแน่นอนสปริงแบบเป็นแบบ progressive อย่างว่า progressive แน่นอนมันน่าจะมีลักษณะคล้ายๆสปริงเดิม ก่อนสปริงยาวจะยาวประมาณนี้พอเวลาสปริงโหลดจะสั้นลง ข้อจะใกล้เคียงเดิมแต่สั้นลงไม่ใช่มึงเอาสปริงไปตัดนะเคยต้องคุยกับว่าสปริงทั้งอันเนี้ยเขามีการคิดมาแล้วว่าเฮ้ยอันนี้เท่านี้อันนี้ชั้นเท่านี้อันนี้ค่า K เท่านี้ฉะนั้นสปริงแต่ละอันเป็น progressive พอเราเป็น progressive เนี่ยหนึ่งอันมีหลายค่าในตัวเองถ้ามึงไปตัดบางคนบอกโอ้ยซื้อไอ้หน้าไปขับไม่ดีเลยมึงเอาไปตัดเพราะเล็ดแม่รถมึงเตี้ยลง เนี่ยแล้วมึงมาด่าสปริงมันไม่ดีมึงไม่เคยคิดเลยว่ามันคำนวณหรือเปล่าไอคนที่ตัดมันคำนวณให้มึงปะล่ะว่าสปริงมันไม่ดีหรือดียังไง คือผมจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ การที่คุณรู้จักของที่คุณซื้อไปมันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าคุณไม่รู้จักว่าแม่งเป็นยังไงนะมึงซื้อไปยังไงก็เจ็บ ฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่า สปริงโหลดเนี่ยข้อดีแน่นอนแม่งไม่กระด้าง นะครับและ ได้เรื่องทรง ขับขี่ได้ความนุ่มนวล performance อาจจะได้ขึ้นมาไม่ได้เยอะเพราะผมบอกแล้วว่าโชคอัพเป็นคนทำงาน คราวนี้บางคนอาจจะบอกเฮ้ยกูไม่ต้องการเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนโช้คมันแข็งโอเคไอ้พวกนี้ก็อยู่ใน choice พวกคุณ หรือคุณจะซื้อพวกนี้ไปใส่กับโช้ค Endura Pro หรือไอ้โช้คที่ไม่ได้โหลดโช้คสวมมันก็เรื่องของคุณทำได้ แต่ที่ผมบอกแหละว่า สปริงโหลดเนี่ยข้อดีคือเรื่องของความนุ่มนวลจัดทรงได้ข้อเสียล่ะแน่นอนครับทุกคนหล่นลงไปเท่าไหนคือเท่านั้น หมายความว่าถ้าคุณใส่ปั๊บรถแม่งเตี้ยลงมานิ้วครึ่งป๊ะ มันจะขึ้นมานิ้วหรือมันจะลง2นิ้วไม่ได้ นี่คือข้อเสียของมัน ฉะนั้นคุณต้องคำนวณดีๆว่าคุณเนี่ยขับแล้วจบหรือเปล่าส่วนสูงของยางช่วงยุบของโช้คเพียงพอสำหรับสปริงตัวนี้แล้วหรือเปล่าไม่ใช่ใส่เสร็จปั๊บหล่นลงมาแป๊วเสร็จปั๊บ เคขึ้นบ้านไม่ได้ติดเสร็จเอ้ยทำไงดีวะเอาโช้คเป็นหนุนสปริง โช้คไม่ยุบลงมามึงทำโช้คพัง คือจะบอกว่าบางคนนะเว้ยไปซื้อสปริงพวกนี้มานะแล้วไปใส่อะไรแปลกๆเนี่ยอะไรอีเลคีขาทำไม่ให้สปริงยุบลงมาครับทำให้รักษาค่าสปริง มึงซื้อเพื่อ มึงซื้อสปริงโหลดไปแต่มึงไปทำให้โช้คมึงพังเพื่อ คือจะบอกว่าแต่งรถ บอกแล้วไงว่าอย่าหมูถ้าคุณหมูเมื่อไหร่คุณเสร็จคือผมจะบอกว่ามันเป็นหลายคนถามผมมาเยอะมากเลยไอ้ข้อติดอันนี้ดีไหม ผมแค่ไม่เข้าใจว่าซื้อสปริงไปเนี่ยจากให้สปริงมันยุบลงมาเนาะแต่ไปทำให้สปริงมันไม่ยุบลงมาแล้วก็บ่นว่ารถมันแข็ง เพื่อ ทำเพื่อ ไม่เข้าใจอันนี้คือไม่เข้าใจจริงๆทำทำไมวะ แต่ถ้าทำไปจะแก้อาการอ้าวแล้วกูถามหน่อยถ้ามึงไม่อยากขยุบกลับกัน ไม่เอาสปริงเดิมมาใส่อะถ้าไม่ต้องการโหลด คิดอย่างนี้ดีกว่าหรือเปล่า หรือมึงต้องทำให้โช้คมึงพังก่อนแล้วมึงค่อยคิดได้ คืออันเนี้ยผมงง คือลูกค้าแม่งมีแบบนี้เว้ยซื้อสปริงคู่หน้าไปไม่อยากใช้สปริงหลังพอใส่สปริงหลังเสร็จอู้อยากได้ทรงแบบสปริงหน้า ก็ยังไม่เข้าใจว่าต้องการอะไรพอคุณไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรร้านนี่หนักกว่าเดิมอีก ลูกค้าเข้ามาหน้าอยากได้แบบนี้หลังอยากได้แบบนี้อ้าว ซื้อสปริงหน้าโหลดสปริงหลังไม่โหลดได้เลยเปล่าอ้าวทำไมคำถามนี้กลับมาหาค่อยล่ะครับท่าน อันนี้ไม่ถูกต้องคือผมแค่รู้สึกว่า คุณซื้ออะไรคุณต้องได้ใช้ถ้าซื้อไปแล้วไม่ใช้ซื้อเพื่ออะไร นะครับหวังว่าสิ่งที่ผมบอกคงทุกคนคงเข้าใจกันเนาะว่าซื้อสปริงไปโหลดก็คือต้องใช้โหลด และโหลดเท่าไหนต้องใช้ระยะเท่านั้น ก็ลองศึกษาดูนะครับ อยากได้ตัวไหนก็ลองปรึกษาแอดมินทีมงานที่ร้านเราได้เลยนะครับ ฝากทุกท่าน Subscribe ฝากร้านป.ธนพัฒน์ 2013 ไปด้วยนะครับ สวัสดี